แนวอยากแนวกินอิหยัง
แม่น
ผักหอมผักหยัง อันใด มันพร้อมทุกอย่าง
อืม
สิเฮ็ดแนวกินเฮ้ยอันนี้ก็บ่มี ศูนย์ ศูนย์เด้
ตลาดก็บ่มี
อืม ไปก็ต้องไปในบ้าน
ตลาด
ไปซื้อในบ้าน
อืม
อันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็สกปรกอันนั้นก็
อืม
อืม เด้
คิดแล้วเนาะ
เออ มาแรกๆน่ะผิดเด้
อืม อืม
เจ้า เฮ้ย หาย ทะเลาะกับพยค่ำ
มื้อละ ละห้าเหล่า
โอ้ยเจ้า ฮ้องใส่กัน
อีหลีนี่บ่
เออ ผิดกัน
ตอนตอนนั้นยังปรับตัวบ่ได้เนาะมาอยู่
อืม บาดเอาไปเอามา อืม อิหยังก็ได้บาด บ่มีกูก็บ่ใส่จั่งซี้แหม
อ๋อ
บ่มีกูก็บ่ใส่กูก็บ่นี่กินได้โลดจั่งซี้นะ
อืม
มันขาดอย่างหนึ่ง
อืม
กูก็บ่เป็นหยัง
อืม
แต่กี้โอ๊ย
สิย่างได้บ่น้อ ห้องน้ำคือเป็นจั่งซี้ จั่งซี้บ่
อืม บ่เกี่ยวอันนั้น
บ่
อืมบ่เกี่ยวห้องน้ำห้องในเพราะว่าเราเฮ็ดเอา
อืม
สิปูกระเบื้องก็ปูได้อยู่แต่ว่าหั้นย้านมื่น
อืม
แบบว่ามันเป็นปูนจั่งซั้นมันก็มื่นยากแม่นบ่ล่ะเราก็ขัดเอาถูเอา
แม่น
มันก็บ่มื่น
อืม
เป็นกระเบื้องเขาก็ย้านมื่นจั่งซี้
เออ
ก็บ่บ่ปู
อืม ก็อยู่ไปบัดนี้
อยู่ไปอยู่มาก็ชินตั่ว
ห้าปีแล้วเนาะเจ้เนาะ
อืมชินเขาพาไปไสก็ไป
อืม
เขาพาไปเก็บเห็ดก็ไป ไปกลมันก็ไป
<chuckles> มันก็ม่วนไปเดะล่ะเนาะเจ้เนาะ
เออได้เบิดบัดนี้เฮ็ดหยังกูก็ไปได้
เออ อืม
บ่มี บ่มี
อืม
คือกูเคยกินก็บ่เป็นหยัง
เออ
อืม
ก็อยู่ได้ ปรับตัวได้
อยู่ได้ อืม
โดนปานใดเจ๊จั่งปรับตัวได้
มันบ่โดนเดะ
บ่
เพราะว่า เราก็ไปซื้อมาไว้ท่ากินอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
บ่แม่นเราสิอึดสิอยาก
อืม
เราก็ไปซื้อมากินอยู่แล้ว ซื้อกับข้าวกับน้ำ
เพียงแต่เพียงแต่ก็ปรับสภาพกับที่อยู่เนาะเจ้เนาะ
อืม อืม แค่นั้นเอง
มันก็เป็นบ้านเราคือ กลับเข้ามาสู่
แม่น
คือบ้านเราคือเก่าเนาะ
แบบว่าถ้าอยู่ในบ้านมันบ่ได้ปรับยาก ถ้าอยู่ในบ้านน่ะ
หมายถึงว่า มันก็มี
เพราะ เพราะว่ามันของซื้อกินง่าย
ของขายก็มีเนาะ
เออ บ่อึดแม่นบ่ล่ะ เรามาอยู่นาจั่งซี้ เอ้ย อันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี บัดนี้เราก็เริ่มปลูกเอาบัดนี้
เออ
อืม อยากกินหยังเราก็ปลูกเอา
อืม
มันก็ได้
เนาะ
แต่กี้ปลูกบักแตงน่ะบ่เอ้ย จะหน่วยใหญ่ๆตัว
แม่นบ่
อืม ข้อยบ่ได้ขายเด้เหมือนแม่เพ็ญเพิ่นได้ขายตัว แต่ว่าเขาบ่ขายเขามีแต่แจกพี่แจกน้อง
อืม เอาไว้กินกัน
อืม
อืม
ปลูกบักแตงกลัวน่ะมาโอ้ยเก็บเทื่อละกะตาเทื่อละถัง ก็แจกให้พ่อใหญ่ละให้แม่ใหญ่เพ็ญให้แม่ใหญ่แตน
อืม ให้พี่ให้น้องอะเด้
ให้พ่อใหญ่เสี่ยง อืม ข้อยแจกพี่แจกน้องนี่ ข้อยบ่ได้
ดัง ดังฟืนก็ประหยัดดีอะเจ๊
อืมก็ประหยัด แม่แตนเลาก็ดังแต่ฟืนเด้
บ่
อืม แล้วเสร็จแล้วก็
อืม
ยาย ไปเอาฟืนเถอะ
อืม
เจ็ดแล้วก็ นั่นใส่แต่ ยามจำเป็น บ่คือแม่เพ็ญแม่เพ็ญเลาใส่ตลอด
อืม
แต่ถ่านก็ซื้อสอบหนึ่ง ตั้งแต่ปีกายยังยังอยู่นี่นี่
ยังบ่ทันได้เบิด เราก็ใช้ฟืน
ถ่านเด้นี่สองสอบสามสอบ เขาก็บ่ได้ไปใส่เขาก็
อืม
เลาชวนไปก็เอานำเขาได้อยู่เด้
อ๋อ
บ่แม่นบ่เอาบ่ได้เด้เห็นว่าจั่งซี้ก็
เจ๊ไปฟันไว้บ่ คือมันตายเอง
ฟันเอา มันตายยืนจั่งซี้เราก็ไปฟัน
อ๋อ
ก็ไปเลื่อยเอาแม่แตนเลาก็เอาเลื่อยไปนำอันใดฟันบ่ได้อันใหญ่ใหญ่ส่ำนี่ข้อยก็ฟันบ่ได้
อืม อืม
อืมส่ำนี่ฟันบ่ได้เด้
อ๋อ
ฟันบ่ขาด
อ๋อ ก็ต้องเอาเลื่อย
เอาส่ำนี่ฟันส่ำนี่
อืม ฟันฟืนเนาะ
อืมฟันไม้ ฟันฟันฟันมาก็ได้เทื่อละสี่ห้าแบกอยู่เดะล่ะ
อืม
พ่อใหญ่พลกับเมียเลาไปนำกันเพิ่นก็ได้หลายแล้ว
เออ
มันก็ได้เดินใหญ่ๆใหญ่ๆไม้แข็งแข็ง
เอาซุมผู้หญิงไปก็สิ
แม่แตนเลาก็โอ้ยเลาเก่งคือหยังนี่แม่แตนเออส่ำนี่เลาได้เสยแล้วแม่แตน
ก็จะฟันแต่น้อยน้อยน่ะ บ่
ข้อยหยัง
เลา เลาแรงหลายเนาะเจ๊
อืม ข้อยอิหยัง ข้อยก็เอาแม่นแต่น้อยน้อยแน่ๆแล้ว
อืม อืม
มีแต่ข้อยไปเอาน
เอี่อ
ดังจนว่าสิเบิดล่ะ
เออ โอ๊ย อ้ายข้อยไปไสแล้วทีนี้ จักแม่นเลามักคักเนาะเอื้อยเนาะ พู้น มื้อ มื้อเที่ยงไอ้แกงกับหยังเจ๊ ผักขี้เหล็ก
ต้มปลานี่แหละ
อ๋อ อืม จี้ จี้เจ๊แป๊บหนึ่ง กลับมาใช้ชีวิต ที่บ้านนอก บั้นปลายชีวิต มีความสุขคัก พวกที่ไปอยู่กรุงเทพ ก็อย่าขายไร่ขายนาเด้อ มื้อหนึ่งสิได้กลับมาใช้ชีวิต อยู่บ้านนอกคอกนาของเราเนาะ พู้น เอาคือบัง